เจ้มิ่งจักคำแน่
ว่าไป
ได้จ้ะ
เกิดมาพอกับแม่เคยหยอกจักเทืออยู่บ่
ใช่จ้ะ
หยอกจังไหน
ยกไม่จิ้มเขียน
ผู้สาวงามจากทางเมืองร้อยเกิด ต่อที่หนองคายอุบล มาอบตไฝก็มาเอฟซีแฟนขับถามหา อีสานบ้านเฮาพี่น้องเหตุการณ์เหตุการณ์กรุงเทพปริมณฑล ไอ้ขีดหอดอีสานบ้านเฮาขีดหอดอีพออีแม่เด้อ เครื่องดื่มช้างรอพี่น้องอยู่นะครับ มาฟอดน้ำกันนะฮะลูกมาลูกมาบ้านฮักเตอร์ธนุศักดิ์ลูกมาทำไม
หอมดอกผักกระแยงยามฟ้าแดงคำลงมาแบกแบกเกียรตินา ลองงามฟ้าต้องหวนหวน เสียงโมกเกียรขาขับเหมือนหมอลำพากันมวน เมฆดำลอยปั่นป่วนฝนตกมาสู่อีสาน ยาที่กับแก ถูกฝนแรงเกี่ยวตะการวายตุยเสร็จจากงานเล็มยาออกตามคันนารุ่งแจ้งขอผู้ตื่นเช้าตรูรีบออกมาเร่งรุดไถหุ่นนารีบนำฟ้าฝ่าวนำฝน อีสานบ้านของเฮาอาชีพเก่าแต่นานดน เอานาสู่ฟ้าฝนเฮ็ดนาไรบ่ได้เศร้าเฮ็ดนาไรบ่ได้ เศร้ามวน โอ้ โอ้ โอ้นอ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 โอ้ มวนเอ้ยมวนเสียงกบร้องอกอกกล่อมลำเนาผักเม็กผักกระเดาผักกระโดนและผักอี ธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมามีของกินฝนแรงแห่งแผ่นดินไว้บึงน้องแห่งเหงือกหายมาเด้อมาเฮ็ดนามาเด้อ ตาเดินไกลนับวันจะกลับกายบ่าวสาวไหลเข้าเมืองกรุงเสียงแคนของเสียงสูง ลุงลุงทุ่งเมืองแลลุงตุง เสียงแคนของเสียงซอ แล้วอ๋ออ่อนพี่แล้วอ๋อมาเด้อมาช่วยกันก่อ อีสาน น้อง บ้าน ของ เฮา มีแย่ แย่แย่ มวนบ่
โอ้ยมามวนแต่นอกมามวนได้ที่กูจะพี่เหขึ้นฟ้าตกลงมาเสียบคนกรุงเทพคนแม่
เสียบไผน้อเสียบมาที่หลอนเด้อ
ว่าเป็นอีสานบ้านเฮาบรรยายในเพลงนี้เรียบร้อย
แมนแล้ว
ช้างยังรออยู่เครื่องดื่มช้าง
ต้อง
หันหน้าเข้าหากัน
มืออื่นครับ สวนรถไฟ ติดอยู่ที่ PM 2.5
แม่
ฝุ่นหลาย
ทางผู้หลักผู้ใหญ่ก็เลยไม่อนุญาตเนาะเขาเลยเลื่อนไปรวยทรัพย์บางพลี
แม่ บางที่
โอ้
1 ทุ่มถึงตี 3
ถูกต้อง
เลื่อน
ครับเอารายงานตัวแป๊บหนึ่ง ตื่นเจ้า บอกมึงเมาแล้วก็ม้วน
เป็นอย่างเมาอย่างเดียว
มากมากกว่าเนี่ย
สวัสดีครับผมอบตไฟ หีบนอกสวัสดีครับ
เดี๋ยวที่ยังนอกเกาะ
หีบนอก
มาสะกดจังไหน
เอ้า หอหีบสระอี
อ่านว่า
หีบนอก
ถูกต้อง
ฟังยาก
เอาคนที่สอง
แม้ไม่สวยไม่งามก็ตามเธอ
แบบก่อน
เนี่ย
แต่ก็เกิดจากใจใช้มุสา
ถูกแล้ว
จึงได้มอบตอบแทนด้วยแฟนมา
ว่าไป
อย่าด่วนลาลืมแซบอรดี
โอ้ย
เป็นยังก็แอนอรดี
เป็นญาติห่าง
ห้างปันไหน
ไหว
ๆห่าง
ขอนแก่นพัทยาไปแล้วฮะ
ทางไหล
อืม
สวัสดีค่ะลุยหลุดโลกคนบ่สวยหน้าไม่คมถ้าได้อมกูไม่ปล่อยจากอำเภอเฝ้าไร่หนองคายค่ะ
ขอเสียงหนองคาย เอาสุดแดงมาแบบ
สวัสดีดักแด้ร้อยสุดขวัญใจคอนวอยจากจังหวัดร้อยเอ็ดจ้า
ไฟมาพี่ไฟ
เอาพี่น้องเอิญ
น้องไส้เอิญ
เอาเมื่อนี้พี่น้องมีความสุขครับกรุงเทพปริมณฑล
อืม
ชลบุรีระยองจำกัดอยู่ที่เวลาและเสียงเด้อ
เอ้ยเด็กเด็ก เด็กเด็กมาหัวอาหารสัตว์
ไปได้กินแล้วปลาเผาตูบไง พร้อมที่จะซ่อมพัดลมหรือยัง
เอาระวังสั่นเนาะเหมือนเนาะ
เอาเจ้าของเพิ่นมาเจ้าของร้านเพิ่นมาแล้วแม่เนาะเจมี่คนสวยมาถึงแล้วนะครับวันที่บอกมีอ้ายเสียงดังๆให้กับเจมิ่งครับ
เออ สั่งส่ง
เจมิ่งก็ร้องเพลงม่วนเนาะ
เป็นท่านได้ร้อง
เป็นร้องเพลงเป็นห้องเอาเนาะบ้านนี้ ว่าเป็นกระสอบพัดลมเป็นร้อง เพลงก็เป็น
หัวเห็นเป็นผู้แนวเจมิ่งทั้งงามพอ พี่น้องเฝ้าเขาว่าเด้อเจมิ่งออกเลยเด้อ
คือเขา ใจเหงา ก็ลืมไปวัน ชีวิต ค่ะคนเดียวค่ะเดี๋ยว
เดี๋ยว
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 ค่ะ
สวัสดีครับเจมิ่ง
สวัสดีจ้า
เอาผมคือหนวดหลาย
เอาผมเป็นเจมิ่งไหมค่ะ
ผู้ใดสั่นเลย
เจมั่งค่ะ น้องเจมิ่งค่ะเอื้อฉันว่าท่านได้มาหอด
เอาว่าแม่นของแท้บ่
เอื้อฉันว่าได้มาหอด
ขอใหม่อีกรอบอาจารย์ครับมาถึงยังเจมิ่งมาถึงหรือยัง
เจมิ่งมาถึงแล้วค่ะตัวจริงกำลังออกมาค่ะ
มันก็สิบัวให้แห้งว่า หนีมึงหนี
เอาไปเสียงไว้พุ่นละ
ก็บ่ให้ผิด
ใต้ทางด่วนพุ่น ไล่มันไปก่อน
เอาเชือกตาม
ว่าบ่ให้แฝงกัน
ฟ้าเอ๋ยมีไว้ เหตุหยัง ถ้าอายบ่นั้น เดินดาวนำกัน
มันก็คือกันโอ้ย
บ่มีก็ได้ ปากซอยตรงนั้น หากได้ลืมวันเคยเที่ยวร่วมทาง มีไว้ เหตุหยัง ถนน หากได้บ่สน มาเดินเคียงข้าง เมื่ออายเลือกคน ผู้มา ที่รัง โลกนี้ทุกอย่าง เหมือนสิ้น ความหมาย
ข่อยแล้วก็คุณสีหน้าเจมิ่งไปแล้ว คือที่ขาข่อยอยู่เรื่อย
เป็นกับฟ้าผ่าบ่ตายเนาะ
รถ10 ล้อเบรกแตกยังหักลงนะครับ
หากบ่มีอาย คือเขา ใจเหงา ก็เริ่มไหวหวั่น ชีวิตขาดคนร่วมฝัน สิ้นแรงใจ หากอายเพียงนี้ ยังทิ้งลง
กูเลี้ยงไก่
น้องคงฮักใครอีกบ่ได้ ตราบที่ทุกลมหายใจ เกิดหอดแต่อายนั้น โลกคงเหงา นักจากวันนี้ ในเมื่อบ่มีอายเคียงข้างกัน คงเดียวดายหมดไฟสิ้นฝัน เพราะว่าใจนั้น หากใครบ่ได้อีกเลย
ว่า ก็ต้องตรวจ DNA ได้ไหมจีหลอน
หากบ่มีอาย คือเก่า ใจเหงา ก็เริ่มไหวหวั่น
เอาดูเขาเนี่ยดู
ชีวิต ขาดคนร่วมฝัน สิ้นแรงใจ
ตั้งใจดีๆนะ
หากอายเพียงนี้ ยังทิ้งลง น้องคงฮักใครอีกบ่ได้ ตราบที่ ทุกลมหายใจ คือทอดแต่อายนั้น ตราบที่ ทุกลมหายใจ คือทอดแต่อาย นั้น
เอาเด็ดเด็ดเจ้ายักษ์ฟูเขาลงต่ำเพราะมันเด็ดดังมันติดหนีเราเนี่ย
ก็เป็นจังสั้นดิ
หาเว่าเจมิ่งบ่มีหีโอ้ย
ครับ
เอาพวกเอาเรื่องกันเอาเด้อเรื่องกันเอา
นี่แหละพี่น้องเพิ่นว่าบุญผ้าวาสนาทรง ขั้นบ่ผู้ให้อีนี้กับบ่ดังคือเจมิ่ง
มาขับมา
เขาว่าไอ้ไฟดังว่าสั
ผู้ใดอยากดังคือเจมิ่งกับผู้ให้เด้อ
โอ้ยมาเก้แดกเลยคือโบดังขนาด
กูแหงอยู่มา20 ปีแล้วกูไม่เห็นดังจังเสีย
นี่
แป๊บหนึ่ง
พ่อกระเทิน
ต้องหาสอบพัดลมหรอกกูบัด
เจมิงเจมิงฟังก่อน พี่น้องเพิ่นถามว่าคนอะไรสวยจังเลย ตอบหน่อยว่าคนอะไรสวยจังเลย
ฟังนะคะที่นี่จะฟังพูดให้ฟังค่ะ สูบบุหรี่สูบไปก็ไร้ค่าดื่มสุราดื่มไปก็ไร้ผลการพนันเล่นไปก็ยากจนเกิดเป็นคนลดละเลิกแต่บกบานจ้า
คนอะไร สวยจัง
คนอะไรสวยจัง
คนไทยจ้า
เป็นคนไทย
โอ้พี่น้อง
เอาเดี๋ยว
ยัง
ขออนุญาต เจ้มิ่งก็ได้ยินแต่เสือ หัวก็เห็นโตจริงๆสดๆมือนี่ละ
มันแม่นแท้
ถามเจ้มิ่งจะคำแน่
ได้จ้ะ
เกิดมาพอกับแม่เคยหยอกจังเทียอยู่
ใช่จ้ะ
หยอกจังไหน
ยกไปจิมิงเกียน
เดี๋ยวถามนะครับแม่
เอาอะไรมาเนี่ย
ซูมือนี่สังคมออนไลน์มันหลายโซเชียลมันหลาย แค่มิ่งโตปลอมโตจริงกับจักแมนไผ่ปนกันนี่เลย
เออ
นี่กับจักซีแมนโตจริงเขาพอโตจริงกูว่าน้อมถึงต้มง่ายๆหรอกคนยังกู
เฮ็ดจังไหนพิสูจน์แบบไหน
พันเต้เย่มิ่งโตจริงต้องทองสูตรคุณได้
ได้จ้ะ
ทองไอ้ฟังดู
ท่องไป
แม่ไหนคะ
เอาแม่50,000ไปเลย
จ้าจ้า
เอาเลย
51,000เป็น50,000 52,000 100,000 50,000 100,000 150,000 54,000 250,000 5 250,000 56,000 150,000 7 350,000 58,000 450,000 9 450,000 50,000 10เป็น550,000 11 550,000 50,000 12 600,000
นี่คอยเอื้อยกับน้องเพราะว่าเป็นคนอุบลน้ำกัน
เออ
ก็เล่าสิแขวสิโบมี่นะเมื่อนั้นเมื่อวันออกพรรษา
เป็นไหน
ไปเฮ็ดเทียนพรรษาน้ำกันเอาแขวนี่แหนเทียนแล้วก็โตเอาแขวกันเลยบ่ยั่ง
วังหนึ่งเจ๊มิ่งคนทวนสู่คุณแม่เลยกว่า
แม่มือ
50,000 จ้ะ
แม่ 50,000เอาแม่เนี่ยเอาแม่สามกันนะ
หาแต่แม่อยากให้กูมันก็แม่สอง
เอาแม่หาก็ได้แม่หา
ไปลุยไปลุยพอก่อนไปชุดต่อไปเลยครับ มันจำกัดอยู่ที่เวลาเจมิ่งพบ FC แฟนคลับได้หน้าเวทีเลยนะครับ
ไปปัญหาไป
เอาแพ้มาเลยลูก
เอาไปแบบคำมาต้มอึ้งมันอยากให้พี่น้องสวดต่อบานนี่เอาใจพวกมาเอา
เอาผู้ใดอยากโชคดีเด้อเจมิ่ง